สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับเจนเทนนะคะ เจนเทน Channel นะคะ มื้อนี้เราจะมาชมสวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ มื้อนี้แม่เว้าเรื่องหยังคะ มา นี่ถั่วมะแระ ถั่วมะแระแล้วก็อยู่ใกล้ๆกันนี่คือ ขนุนนะคะ ขนุน ขนุนเจนก็เป็นขนุนประเภทพันธุ์ดูไบคือเก่าล่ะพี่น้อง แล้วก็ไปถามผู้รู้เนาะค่ะ ว่า เอ๊ะ มันเป็นจั่งใดที่ ลูกที่มันสามารถติดเป็นลูกเป็นหน่วยได้นั่นนะ มันเป็นจั่งใด บางคนคือเอิ้นหำบักมี่ หำบักมี่ มันเป็นจั่งใดคะ ว่าซั่น ก็เลยเพื่อที่สิเอามาพิจารณาของเจ้าของนะคะ ผู้รู้เพิ่นว่า ถ้าหน่วยใดที่มันออกมาน่ะ มีก้านน้อยๆ ว่าซั่น ก้านน้อยๆแบบนี้ เพิ่นว่ามันสิบ่เป็น มันสิบ่ตรง มันสิบ่ตรงว่าซั่น ก็เลยเอิ้นว่าหำบักมี่ เพิ่นว่านะคะ เอาไว้ถ้ากินเมี่ยง ที่สังเกตเห็นนี่ก็ ตั้งนี่ก็มีคือกันนะคะ นี่นะคะ เห็นบ่ ไปเบิ่งใกล้ๆนะคะ โอ้ ลักษณะนี้คือสิบ่เป็น คือสิบ่ติดหมาก แต่ว่า เพราะว่าเจนก็สังเกตเห็นอยู่นะคะ มีอันหนึ่งเพิ่นว่ามันสิออกมาเป็นสูบรูปใหญ่ๆดอก คันสิเป็นหมากว่าซั่น นี่ สิเป็นแบบนี้แม่นบ่คะ เป็นก้านใหญ่ๆ ก้านใหญ่ๆ ว่าซั่นเพิ่นว่า ถ้าก้านน้อยๆน่ะบ่เป็นหมาก เขาเอิ้นว่ามันเป็นหำมันซื่อๆ ว่าซั่น บ้า มื้อนี้ลองเบิ่งนะ สิใส่เพิ่นก่อนนะ สิกินเมี่ยงซะแล้วบาดนี้ ไว้สำหรับกินเมี่ยงว่าซั่นเพิ่นว่า คันเป็นหำนะคะ มื้อนี้เฮาสิมากินเมี่ยงใส่กัน กินใส่กัน กับนี่ล่ะ บักถั่วมะแระนี่ล่ะ บักถั่วแห่เฮานี่ล่ะ นะ เจนสิกินเมี่ยงนะคะ เจนสิพากินเมี่ยงบักถั่วแห่กับหำบักมี่ เอามันคาต้นนี่แหละเนาะพี่น้องเนี่ย บักถั่วแห่ เอามันคาต้นนี่ล่ะ มันจั่งสาใจ กินคาต้นนี่ล่ะ มาเด้อ มาเด้อ แจ่ว แจ่ว แจ่วของเจนนี่นี่ เป็นยังไงคะ แจ่วปลาแดก ปลาแดกตอนพร้อม ปลาแดกตอน มั่นใจนะคะ บ่ต้องย้านนะคะ บ่ต้องย้านเป็นพยาธิใบไม้ตับ มะเร็งท่อน้ำดีก็บ่ต้อง เพราะว่าเจนบ่ได้ใช้ปลาเกล็ดเฮ็ดปลาแดก เฮ็ดแจ่ว เจนใช้ปลาหนังเฮ็ดนะ ปลาแดก ปลาร้า ปลากระแยง เจนเฮ็ดไว้หลายปีแล้ว ยังหลายอยู่ หอม โอ้ย หอมสดชื่น หอมกลิ่นปลาแดก เราบ่ได้กินนะคะ กินสุกกินนะคะ สุดยอด สุดยอด สุดยอดแล้วค่ะ ปลาแดกหัวใหญ่ เอ้า โอลีฟ กินคาต้นเลย ต้นหัวแห่ เอาหำบักมี่มากินดีกว่า กินบ่นี่ กินบ่นี่ หยิบมาเลย ฝากไว้ในเด้อโอลาน เด็ดๆ เลย บ่ต้องล้าง เสร็จ <laughs> เสร็จ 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 กินพี่น้องกิน อุ้ย ปลาแดก คักขนาด คักขนาด สุดยอด สุดยอด เยี่ยม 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 หำหนึ่งได้สามคำ หวานใช่ปะ หวาน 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 ว้าย เอาใบบักฮุ่งก็ได้ วันนี้จักใบคู่บ่า <laughs> ยอดใบบักฮุ่ง บักฮุ่งเขาจะบะ ใบบักฮุ่งนี่ก็เป็นยาได้นี่ ใบบักฮุ่งเป็นยาได้จ้าพี่น้องคะ ใบมะละกอนี่เป็นยาแก้พวกที่เป็นเลือดจางเด้อ กิน โอ้โห จะคว่ำเขาก็จะเอาใบแก่คัก เอาใบปานกลาง มันจะออกรสขมนิดหน่อย ก็ต้องกิน เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ เพิ่นให้เอาไปปั่น ปกติแล้วเพิ่นให้เอาไปปั่น ใส่น้ำผึ้งกับน้ำมะนาวกินนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เจิ้นใส่เลยดิ พร้อมกับเมี่ยงบักถั่วแฮ แซ่บคัก แซ่บสุดยอด ยืนกิน ยังคัก ใส่กัน แม่บักหุ่งก็ถือไว้ บักหุ่งแห้งก็เด็ดมา พันใส่กัน ขออีกหนึ่งลูก มีหยังอีกบ่นอ เบิ่งบักมี่กันเด้อ ได้อีกหน่วยหนึ่ง แซ่บแซ่บแซ่บ สุดยอดเลย <coughs> ผู้ใดเพิ่นว่า <coughs> โอ้ย บ่ได้เตรียมน้ำไว้ ผู้ใดกินเมี่ยงแล้ว <coughs> บ่ไอเป็นปอบ มิฉะนั้นแล้วเราต้องไอนะ ถูกต้องแล้ว ใบบักฮุ่ง ห่อด้วย บักถั่วแฮ ยังหลายอยู่พี่น้อง บักถั่วแฮยังหลายอยู่ กินกับบ่ทัน เก็บขายพร้อมพู้นแหล้ว เจิ้น เก็บขายพร้อม ถุงละ 10 บาท ถุงบักใหญ่หนึ่ง 10 บาท สมฮักสมแพง หอบหิ้วกันมา หอบหิ้วกันมาแต่อำนาจเจริญพู้น อันนี้รุ่นลูก รุ่นแม่เล่าปีกาย เอามาแต่ปี 62 รุ่นแม่เล่า อันนี้รุ่นลูกเล่าตัวนี้ ขยายพันธุ์ ขยาย ซื้อมา ต้นละตั้งว่า 10 บาท <laughs> แต่ค่ารถไปน่ะ 700 ซื้อบักถั่วแฮ 10 บาท หำบักมี่หวาน สุดยอด สุดยอด อีกจักคำก่อน ว่าสิเซากินแบบ ยังแซ่บอยู่ไหมพี่น้อง ว่าสิเซากินก็ยังแซ่บอยู่ คักคักคัก ขอหน่อยตอนนะ ขอหน่อย ขอหน่อย ตอนเดียวก็พอ เอา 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 ตอนใหญ่ ตอนใหญ่ กินมันคาต้นจังซี่ล่ะ มันแซ่บ มันสด มันต้องล้าง ปุ๋ย ใส่น้ำหมัก ใส่น้ำหมัก ซึ่งหมักไว้หลายปีแล้ว โอ้ย เหงื่อไหลไคลย้อย กินลูกสิแก่แน่ เพื่อไปต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ต้านเซลล์มะเร็งนำ โอ้ย แซ่บครับพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินนำกัน นำกัน ยังหลายอยู่พุ้น ยังหลาย ยังหลาย แซ่บ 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 เฮ้ย เจินเอ้ยเจิน เจ้าคือตำปลาแดก ตำแจ่วแซ่บแท้ บักถั่วแฮก็สิเบิดต้น เอาอีกก่อน เอาอีกก่อน <laughs> เด็ดคาต้นนี่แหละ กินโลด เขาเจ้าว่าบ่คลำ โอ้ย จักสิคลำหยังล่ะ ย่านออกลูกยาก ว้าย เบิดเวลาแล้ว ตามที่จริงบักมี่นี่ ใบอ่อนมันก็กินได้เนาะ แต่ว่ากะบ่เห็นมีใบอ่อนเลย สุดยอดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เคินเทิร์นแชนแนลนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ